ในห้องเล ลมพัดลมเพลมากลายเป็นแค่ขอนไม้ไม่มีที่ทาง ประคองตัวเองเป็นเงาเงาประคองตัวเองเป็นเงาเงากลางคืนเน็บหนาวจนใจจะพังไม่เหลือความหวังอะไรเลย วันหนึ่งน้องเศร้าวันหนึ่งน้องเศร้าเข้ามา วันหนึ่งน้องเศร้าเข้ามามือเจ้าไขว่คว้าขอนไม้เอาไว้ เพียงว่าง ในใจพายุให้ลอย เพียงว่างในใจพายุให้ลอย อย่าส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นจะรอคอย แรงเรือน้อยหน้าไกล อาหากมีเลือดสำหรับเล่นมาเอ้าเล่นมาก็ขอให้เธอ อย่าช้าขึ้นไปเอ้าขึ้นไปเอาขึ้นไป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  อย่าช้าขึ้นเรือไปขึ้นเรือนั้นไปขึ้นเรือนั้นไปหวัง เปรียบกับผีเป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามาเพียงไหน ผุพังไปจำได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ก็ลอยคอให้เพียงความหวังแล้วแต่ฟังฝันให้เจ้าพา เจ้าไป อะโดดเดียวเดียวได้เอ้าเนี่ยให้ห้องเลยลมพัดลมเพไปตามกระแสขอนไม้อ่อนแอจะไปไหนไกล ฮิฮิ ไม่อยากให้จบไปด้วยกัน ไม่อยากให้จบไปด้วยกัน ไม่ยอมให้ฝันจะต้องสลายเรือพี่เจ้าหายจะเจ้ามีหวัง เอ้า หากมีเรือสลับเลยมา เอ้าหากมีเรือสลับเลยมา ก็ขอให้ท่านขึ้นเรือนั้นไป ขึ้นเรือนั้นไป เอ้า ขึ้นเรือนั้นไป ขึ้นเรือนั้นไป ถึงฝั่ง ขึ้นเรือนั้นไปให้ถึงฝั่ง เปรียบกับผีเป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน อาผุพังไปพึ่งพาได้ไม่นาน อาผุพังไปพึ่งพาได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ก็ลอยคอให้เพียงความหวัง แต่ฟังฝันให้เจ้าไป